มาครับ เรามาดู จิ้งหรีดกันครับ ได้แล้ว ไปแล้ว จี่โปมครับ จี่โปม อ้าว สาว เจอแล้วครับ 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 ทางนี้ครับ ทางนี้ นี่ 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 ถ้าแบบนี้อยู่แน่นอนครับ นี่ครับ ลำแรก แล้วมองไทยเราสิ นี่ แบบนี้เจอตัวแน่นอนครับ นี่ ลองดูกันไปเลย นี่ มันจะเป็นสองทาง ทางขึ้นมากับทางหนีไฟ เจอตัวแล้วครับ เจอตัวแล้วครับ เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้ว เจอตัวแล้วครับ ฮะ ไหนนำเจ้าแปะรีบ มือมานะ คือฮะ ไหนอะ จับขามันออกมาสิครับ นี่ เจอตัวอีกแล้ว จบไปก่อนหนึ่งตัว